ต่อมจิ้นกระตุกหลังพระเอกรุ่นน้องโพสต์ภาพคู่แอฟ ทักษอร ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปีที่แล้วทั้งคู่นั้นเคยตกเป็นข่าวประเด็นที่แฟนคลับหลายคนจับตามองเมื่อตี๋ธนพลประกาศชอบแอฟ ทักษอรกลางรายการเรียกได้ว่าฮือฮาแฟนคลับเข้ามาเชียร์ในความน่ารักของตี๋ธนพลแอฟ ทักษอรกันเพียบเลยล่ะค่ะแถมในวันเกิดของแอฟหนุ่มตี๋นั้นก็ได้ส่งดอกไม้ไปให้เป็นของขวัญวันเกิดอีกด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมของตี๋ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแอฟอีกครั้งพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเจอกันปีละครั้งก็ยิ้มแก้มแตกเลยสิครับ หลังจากนั้น อินสตาแกรม account โพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเชื่อคอนเฟิร์ม ทางด้านหนุ่มตี๋นั้นก็ได้ตอบกลับโพลิพัทจัดให้ขอบคุณโพลิพัทและรายการสามแซ่บมากๆครับที่ทำให้ตี๋ได้พบกับนักแสดงในดวงใจมันสุขจนเอ่อล้นจริงๆครับอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายๆคนต่างก็จิ้นกันต่อแถมยิ้มตามกับโมเมนต์สุดน่ารักกันอีกด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ